สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาดู ทำนายดวงกันนะคะ ในช่วงวันที่ 1-15 กันยายนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานแล้วก็การเงินเนาะ คราวนี้วันนี้เนี่ย เค้กจะเช็คพลังงานของเดือนสิงหาคมก่อนว่าคุณผ่านอะไรมาบ้างนะคะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นงานหรือเป็นเงินนะคะ แล้ววันนี้เราจะใช้ไพ่4สำรับด้วยกันนะคะ มีไพ่ทาโร่เนาะตัวนี้Modern Witch นะคะ แล้วก็เค้กจะใช้ไพ่ Oracle 3สำรับ ก็คือมี Wisdom Oracle สีแดงนะคะSacred Traveler ตัวนี้ แล้วก็ไพ่ Archangel Power นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ให้คำแนะนำเนาะ ซึ่งอันนี้เค้กจะใช้ในการดูดวงส่วนตัว ที่แบบเขามาดูกันเค้กก็จะใช้ตัวนี้ในการแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะช่วย จริงๆมันเป็นค่อนข้างเป็นพลังงานบวกซะส่วนใหญ่ ดึงสติอะไรประมาณนี้เค้กก็เลยใช้ในการดูดวงส่วนตัวด้วย อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ นี่ก็อยู่ลัคนาราศีสิงห์เหมือนกันนะคะ <laughs> เราจะดูกันว่าสิงหาที่ผ่านมานะคะ เดือนของคุณที่ผ่านมานั้น เป็นยังไงบ้างคะ คุณสิงห์ คุณสิงห์คะ ขอดูหน่อยค่ะ คุณสิงห์คะ แต่แค่เห็นภาพแล้วจริงนะค่อนข้างจริง ค่อนข้างตรง อ่ะโอเค เดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ คุณรู้สึกว่า คุณแบบ โชคดีจังเลย ทำไมฉันโชคดีจังเลยในเรื่องของการงานแล้วก็การเงิน ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ คนบางคนนะคะ อาจจะ เพิ่งรู้ว่าตัวเองอ่ะมีความสามารถพิเศษในการหาเงินเพิ่ม อารมณ์แบบว่า หาเงินจากรายได้เสริมที่มันเป็นแบบความสามารถ พิเศษของตัวคุณเองอะไรประมาณเนี้ย อย่างเช่นเค้กไงเค้กอยู่ดีๆเค้กก็ดูดวงได้เค้กก็แบบมาทำคลิปสนุกสนุกเล่นกันอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าอย่างของ อีกหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะแบบว่า ลงทุนทำงานเสริมทำ second job เนี้ยค่ะ คือมีงานหลักอยู่แล้วแต่โดนลดเงินเดือนครึ่งนึงอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยทำ second job แล้วอี second job เนี้ยงานเสริมที่ว่าเนี่ย มันดันเป็นงานที่ทำให้คุณแบบ happy อยู่ดีๆก็มีเงินเข้ามาหรือแบบ คือมันทำให้คุณอะ ค้นพบอีกทางหนึ่งที่สามารถแสดงศักยภาพได้ทำงานได้แบบ เอาเวลาไป enjoy ไปทำในสิ่งที่มันแบบ ที่มันเป็นสิ่งที่ทำแล้วได้ผลตอบรับกลับมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินหรือว่าเป็น ผลงานโปรไฟล์อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วตัวคุณเองก็มีความสุขด้วยนะ กับสิ่งที่ทำลงไปอะไรเงี้ย คุณไม่ได้ผลลัพธ์ตอบกลับมาเพียงแค่ เรื่องของคำชมหรือว่าเงินนะคะ แต่ว่าคุณได้ความสุขกลับมาด้วยอะไรประมาณนี้ อันนี้คือพลังงานในเดือนสิงหาคมนะคะ เกี่ยวกับการงานและการเงิน ไม่มีสตั๊กเลย คือหมายความว่ามันไม่ค่อยติดขัด ไม่ใช่มันไม่ค่อย มันไม่ติดขัดเลยถ้าตามหน้าไพ่อะนะคะ แต่ถ้าหากคุณ ใช่มีปัญหาอะไรเข้ามา คุณก็แบบแก้ได้หมดเลยอะแล้วแก้ได้แบบดีดนิ้วแบบ เสร็จอย่างเงี้ย <laughs> คุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามที่ฉันคิดหมดเลยเนาะ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณเจอทางของตัวเองนี่แหละทางของฉันอะไรประมาณเนี้ยถ้าอยู่ในที่ทำงานแบบที่ทำมานานหรือว่าทำมาสักพักหนึ่งแล้ว คุณก็จะรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณใช้เวลาเรียนรู้งานตั้งนาน หลงทำงานแบบเนี้ยมาตั้งนาน แต่พอเปลี่ยนมาทำอีกแบบนึงอ้าวมันเสร็จเร็วขึ้น อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ซึ่งมันค่อนข้างดีพลังงานดีมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันที่1ถึง15 กันยายนล่ะคะ การงานและการเงินของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์เนาะจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย เอาล่ะ ในเดือนนี้นะคะ สิงหาคมนะคะ คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ คือถ้าในที่ทำงานนะเค้กมองว่าเป็นเรื่องของคำพูดอะค่ะคำพูดของคุณมันอาจจะแบบ ไปบาดหูใครเข้า แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเจ้นี่พูดงี้วะ อะไรอย่างเงี้ย คือ อารมณ์แบบว่า น้องคนนี้ไม่เคยพูดอย่างนี้แล้วทำไม ตอนนี้เป็นอย่างนี้เนี่ยทำไมพูดอย่างนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนคุณพูดไปโดยที่คุณไม่ได้คิดไม่ได้ตริตรอง แล้วคุณก็พูดไปแบบที่ไม่ได้คิดมากอะไรไม่ได้ซับซ้อนแต่พูดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคนฟังก็รู้สึกว่า ทำไมพูดอย่างนี้เนี่ย แล้วกลายเป็นว่าคำพูดนั้นนะคะมันย้อนกลับมาสร้างปัญหาให้กับเรา แล้วคราวนี้มันทำให้คุณแบบ 1อาจจะมีปัญหากับเรื่องแบบเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่เป็นเพศเดียวกัน 2เจ้านายนะคะ อาจจะ เขาเรียกอะไร ไม่ค่อย ถ้าสมมติที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากับเจ้านายเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในเดือนสิงหาคมเนี่ย เขาจะรู้สึกว่า ทำไม คุณแบบ พูดอะไรไม่ค่อย make sense ไม่ค่อยเขาเรียกอะไรไม่ค่อยรื่นหูอะค่ะฟังแล้วทำให้เจ้านายรู้สึกว่า อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังเรื่องคำพูดนะคะแล้วก็อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องที่มันไม่ดีไม่งามนะคะผิดกฎแหกกฎนะคะ อย่าได้ไปกระทำนะคะในที่ทำงานเนาะหรือแม้แต่เรื่องเงินเองนะคะ ถ้าสมมติว่ามีคนมายื่นข้อเสนอนั่นนี่ให้แต่มันไม่ถูกกฎและมันเสี่ยงที่จะโดนจับได้มัน เป็นเรื่องที่ผิดอะค่ะคือเราจะรู้อยู่แล้วแหละว่าอะไรควรทำไม่ควรทำอะเพราะฉะนั้นนะคะ อย่าได้ทำเด็ดขาดนะคะเพราะคุณจะเจอแบบนี้นะคะ Four of Swords นะคะ แบบอารมณ์แบบ ทำไปแล้วอ่ะพูดไปแล้วแล้วมันทำไปแล้วมันเอาคืนมาไม่ได้อะค่ะ เนี่ยถ้าคุณได้หลงทำไปแล้ว คุณจะแบบ เอาคืนมาไม่ได้แล้วทุกอย่างก็คือซวยหมด ไอ้ที่เราเคยดูกันมาว่าในอดีตสิงหาเราพลังงานดีมากนั่นนี่ แต่ในเดือนกันยาคือต้นเดือนมาปุ๊บถ้าคุณทำอะไรไม่ดีแบบเนี้ย ถ้าสมมุติว่าไปทำอะไรไม่ดีที่ในที่ทำงานนะคะ คุณพูดจาไม่ดีครั้งหนึ่งกับคนคนหนึ่งปุ๊บวันต่อมาที่ทำงานรู้หมด ทุกคนที่ทำงานรู้หมดเลย อะไรประมาณนี้ก็คือแบบคุณก็จะแบบ อ้าว เหรอเมื่อวานพูดอะไรไปอะไรประมาณนี้คือ มันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแบบนั้นเลย แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า โอ้ยไม่น่าพูดเลย ไม่น่าทำเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคิดดีๆนะคะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ คุณก้าวพลาดไปอะ แม้แต่สเต็ปเดียวนะคะ คุณก็ มันทำให้คุณเดือดร้อนได้ ในถึงขั้นที่แบบว่าต้องมานั่งคิดเลยอะว่าจะเปลี่ยนงานดีป่ะเนี่ย แล้วเพื่อนคนนี้ก็ จากที่เคยดีก็อ้าวงูพิษนี่อะไรอย่างเงี้ยคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบมันจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจจนถึงขั้นที่ต้องมานั่งคิดมากเลยว่า กุมขมับว่าแบบ จะเอายังไงต่อดีในเมื่อที่ผ่านมามันก็ดีแต่ตอนนี้มันไม่เป็นแบบตอนนั้น มันเป็นเพราะว่าตัวเราทำแบบนี้แบบนี้เลยส่งผลแบบนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคิดให้ดีๆก่อนพูดแล้วก็ก่อนกระทำอะไรลงไปนะคะ เพราะว่าผลที่ตามมามันค่อนข้างจะทำให้คุณมึนหัวอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ Oracle นะคะ Wisdom Oracle นะคะ มีอะไรจะแนะนำเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์บ้างนะคะ เค้กสะดุ้งด้วยเลย ลัคนาราศีตัวเอง ต่อมาเขาบอกว่า Chop ใช่ไหมอะเค้กอ่านถูกไหมวะ Chop wood ถูกไหมน่าจะใช่แหละ ไหนดูซิ อันต่อมานะคะ Secret Traveler นะคะ มีอะไรจะแนะนำไหม Expand your horizon นะคะ แล้วก็ Archangel Power ขอดูหมดก่อนแล้วเดี๋ยวอ่านทีเดียว Archangel Power บอกว่า Embrace your inner child new friends or reconciled relationships children or childhood อ่ะ โอเค เค้กมองว่านะคะ ความหมายอุ้ย ร่วงขอโทษค่ะ เค้กมองว่าความหมายของใบนี้ Chop wood เนี่ย กับ คือมันค่อนข้างจะ connect กัน คือมันหมายความว่า ในเมื่อคุณจริงๆอะถ้าจะให้แนะนำอะค่ะ ถ้าตามหน้าไพ่ทั้งหมด เค้กมองว่าต้นเดือนกันยาค่ะ อย่าพูดเยอะ <laughs> พูดน้อยๆ พยายามอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะไรเงี้ย แล้วก็มีความสุข กับเรื่องของตัวเอง อย่าได้ไปยื่นมือเข้าไปในปัญหาของใครๆ อะไรนั้นๆ อะไรเงี้ยที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรา อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่า เนี่ยคือชอบพูดแค่รู้สึกว่า ถ้าคุณเข้าไปยุ่งกับปัญหาอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของตัวเองแล้วคุณไม่ได้เข้าใจไม่ได้ get กับเรื่องนั้นๆจริงๆแล้วคุณดันไปออกความคิดเห็นหรือไปพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้ คุณโดนโจมตีโดน feedback กลับมาแบบ ทั้งที่บางครั้งคุณอาจจะไม่ได้อยากจะเข้าไปยุ่งหรอกแต่มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือหรือว่า อยากมาเล่ามาพูดอะไรให้คุณแล้วคุณก็ดันแสดงความคิดเห็นออกไปอะไรเงี้ยแต่ไอ้ที่คุณพูดออกไปมันดัน ไม่ถูกใจคนฟังอะค่ะ มันก็จะสร้างปัญหาต่อมาเพราะฉะนั้นนะคะ ให้โฟกัสไปที่เรื่องของตัวเองนะคะ expand your horizon นะคะอะไรก็ตามที่เป็นเป้าหมายของคุณนะคะโฟกัสไปที่สิ่งนั้นนะคะ เป็นเพื่อนที่ได้รับฟังได้กับเรื่องของคนอื่นนะคะเราก็ฟังได้ อะไรเงี้ยทำหน้าที่ของเราแต่อย่าไปแบบพูดหรือว่าออกความคิดเห็นอะไรเยอะนะคะ อาจจะซวยได้อะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้ ใบนี้ค่ะเค้กมองว่าเขาอยากให้คุณน่ะแบ่งเวลานอกจากโฟกัสเรื่องของตัวเองแล้วค่ะแบ่งเวลามามีความสุข มาสนใจว่าเรามีความชอบมีงานอดิเรกอะไรที่เราชอบทำอย่างเค้กชอบร้องเพลงเงี้ยเค้กก็จะแบบหาเวลาวันหนึ่งอะค่ะอย่างน้อยร้องเพลงเช่นตอนอาบน้ำอย่างเงี้ยเราก็จะร้องเพลงในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย หาเวลาแบ่งเวลานะคะมาทำอะไรที่ตัวเราอะชอบแล้วก็ happy กับมัน แบบที่ไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้คือเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะแต่คือทำแล้วแบบ เหมือนเด็กๆอะค่ะตอนเด็กๆอะเราอาจจะ happy แค่การคุยกับหมอนข้างแล้วแบบเธอเธอเธอมาเป็นแฟนเราไหมอะไรอย่างเงี้ยคือ happy กับเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือดึง childhood อะ ตอนเด็กๆพลังงานตอนเด็กที่เราแบบเล่นนั่นเล่นนี่ไม่คิดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะดึงมันออกมาแต่ว่าอย่าลืมนะคะกับคนที่ทำงานหรือว่ากับเพื่อนๆรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ระวังเรื่องการแสดงความคิดเห็นเรื่องการพูดนิดหนึ่งนะคะ ในช่วงต้นเดือนกันยายนนะคะโอเครวมๆก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆลัคนาราศีสิงห์นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากที่มาใช้เวลาอยู่ด้วยกัน10 นาทีวันนี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ